สวัสดีครับก็พบกับผมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคุณโชนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับหน้างานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะฮะนี่เป็นบรรยากาศบ้านโครงการผมนะครับ นี่ฮะเป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศบ้านให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับหลังที่หนึ่ง หลังที่สองหลังที่สามนะครับหลังที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด นะครับตอนนี้ก็คือบ้านชั้นเดียวนะครับลูกค้าเข้าอยู่หมดแล้วนะครับมีเจ้าของหมดแล้ว นะฮะ ก็ เดี๋ยว บ้านหลังที่ห้านะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงเนี่ยครับบ้านนะครับ เนี่ย บ้านหลังที่ห้านะครับตอนนี้เราก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นะฮะ นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไง นะครับตอนนี้ก็ไล่เก็บงาน รั้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ อ่าเนี่ยฮะบรรยากาศของหลังที่ห้านะครับ หลังที่อันนี้หลังที่หกนะครับขึ้นโครงแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นหลังคาละขึ้นแปรขึ้นหลังคาต่อ นะครับอันนี้หลังที่เจ็ดแล้วก็หลังที่แปดนะครับ เดี๋ยวนี่คือหลังที่ห้านะครับหลังที่ห้าตอนนี้ก็ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับงานของเรานะครับงานฝ้าตอนนี้ก็ขึ้นฝ้าแล้ว นะครับเดี๋ยวไล่เก็บฝ้าตรงนี้อีกนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับงานเก็บฝ้า นะครับงานลงรถตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอยิงหลังคานะครับแล้วก็ รอตีฝ้านะครับ อตอนนี้ก็ทำรางประตูแล้วนะครับ เนี่ยรางเหล็กนะครับประตูนะครับนี่คือรางเหล็กประตู นะครับประตูเลื่อนนะฮะนะครับ นี่ครับนี่คืองานของเรานะครับตรงนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ นะปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ นี่คืองานกระเบื้องของเรานะครับ เนี่ยปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่งานฝ้านะครับ งานฝ้านะฮะหน้าต่างติดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูงานห้องน้ำกันนะครับตรงนี้เป็นงานห้องน้ำนะครับ ตอนนี้งานห้องน้ำของเราก็กำลังใกล้เสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเก็บรายละเอียด นะฮะ นี่ครับงานห้องน้ำนะครับ อันนี้คือห้องน้ำชั้นที่หนึ่งนะครับนะอันนี้คือห้องน้ำชั้นที่หนึ่ง นี่นะครับก็กำลังเก็บกระเบื้องนะครับ นี่ครับ กำลังเก็บกระเบื้องกัน ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมือนะครับตรงนี้เป็นอ่างล้างมือ นะ นี่เป็น shower ตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวพาไปดูฝ้าครับฝ้า ตอนนี้ก็ไล่เก็บฝ้าอยู่นะครับนี่ครับฝ้า ก็ไล่เก็บงานฝ้าอยู่นะครับ ฝ้าของเราใช้ยี่ห้อ เอส ซี จี นะครับนะฝ้าภายนอกนะครับ เอส ซี จี นะครับตัวนี้ หลังคานะครับ โครงการเราใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ เอส ซี จี นะครับ นะสี Midnight Grey นะครับ กระจกนะครับ กระจกเราใช้กระจกที่ปลอดสารนะครับ ก็คือปลอดสารก่อมะเร็งนะฮะนะครับ ก็คือไม่ไม่มีสารที่ก่อมะเร็งนะครับ เนี่ยอลูงานอลูมิเนียมเรานะครับนี่นะ นี่นะครับปลอดสารก่อมะเร็งโครเมียมปลอดภัยต่อช่างและเจ้าของบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับนี่นะ นี่ครับตรงนี้เป็นงานห้องโถงนะครับสี่เมตรห้าสิบนะครับ ความสูง นะครับ ส่วนห้องก็สามเมตรนะครับ ความสูงจากกระเบื้องถึงพื้น นะครับ ก็ขึ้นมาชั้นบนนะครับ ชั้นบนตอนนี้ก็ งานฝ้าเสร็จแล้วนะครับนี่งานฝ้านะครับ จากพื้นกระเบื้องถึงฝ้าสามเมตรนะครับ นะประมาณสามเมตรสิบเซนนะครับ นะฮะตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ตู้เสื้อผ้านะครับ เมื่อวานผมลงคลิปไปแล้ว อันนี้ก็งานห้องน้ำข้างบนนะครับ มืดๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ มาอัปเดตบรรยากาศให้ท่านได้ชมกันนะครับ ท่านใดอยากเข้าชมนะครับ สามารถแวะเข้าชมโครงการได้ เข้าชมวัสดุที่ผมใช้ได้ว่าเป็นยังไงนะครับแวะมาดูได้แวะมาคุยกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนี่บรรยากาศโครงการครับผม